รีวิวมัทฉะโทนสาหร่ายจากบ้านยามามาสะโคยามะเอะสีทองเขียวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากัน
กระป๋อง มัทฉะบ้านนี้ก็อายุราว160กว่าปีนะคะ
ถ้าเทียบรุ่นความเก่ากับบ้านมารุคิวนะคะ ที่อายุ 300 กว่าปีเป็นคุณยายทวด บ้านนี้ก็ให้เป็นคุณยายค่ะ
ถ้าได้ดูรีวิวจาก TikToker ชาวต่างชาตินะคะหนึ่งใน top five ของหลายๆคนจะต้องมีบ้านนี้ค่ะ
Ceremonial Grade ของบ้านนี้นะคะ จะมีอยู่ 12 เลเวลค่ะ
แล้ววันนี้เราจะรีวิวตัวเลเวล 6 ไปดูกันค่ะ
มัทฉะกระป๋องนี้นะคะ มีชื่อว่า Shikibu no Mukashi ค่ะ ความหมายของเขานะคะ ก็จะสื่อถึงความหรูหราและเมียดละไม และก็ความเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าค่ะ
บ้านนี้นะคะ
ข้างในกระป๋องเขาจะมีถุงซีลให้ข้างในอีกชั้นหนึ่งค่ะก็จะบอกถึงวันหมดอายุนะคะ
ใต้กระป๋อง
ต่อไปนะคะก็แล้วแต่ความชอบเลยส่วนตัวเราชอบตักมัทฉะจากกระป๋องมากกว่าในถุงนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำการเช็คสีมัทฉะก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ดมกลิ่นค่ะ จะบอกว่าผงมัทฉะบ้านนี้ก็คือกลิ่นตะโกนมากๆค่ะ ตรงนี้เราก็จะค่อยๆละเลียดเทผงมัทฉะนะคะ ลงไปในกระป๋องค่ะ ใครสายซุ่มซ่ามแบบเรานะคะ ก็แนะนำให้เอากระป๋องนะคะ วางไว้ข้างในถ้วยชวานแบบนี้ วิธีนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยลดความเลอะเทอะไปมากเลยใครที่เพิ่งเข้าวงการนะคะ
ค่ะ
แนะนำให้ลงทุนกับแปรงนะคะอันละ100กว่าบาท อันนี้ดีจริงๆค่ะ ทุกคนเสียดายมากเพราะว่ามัทฉะที่มันเกาะตามที่ต่างๆนะคะ รวมกันแล้วก็เกือบกำเลยที่ทุกคนรู้นะคะ
แล้วอย่างที่ค่ะ
ตอนนี้ราคา resale ของผงมัทฉะในไทยก็คือ to the moon มากเลย โอเค กลับมาเข้าเรื่องค่ะ แล้วเราก็จะพาทุกคนไปตีมัทฉะพร้อมๆกันเลยเริ่มแรกนะคะ
เริ่มแรก
เราก็จะร่อนผงมัทฉะกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้ลูกร่อนเป็นน้องดอกไม้กับใบชาค่ะ คนดีคนเดิม ข้อดีของการใช้ลูกร่อนนะคะ นอกจากจะทำให้มัทฉะมีความฟู ความเนียนความละเอียดแล้วนะคะ ที่สำคัญคือเร็วมากค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้แปรงนะคะ เก็บผงมัทฉะที่ติดตามตะแกรงนะคะ ทุกเม็ดเลยค่ะ วันนี้เราจะชงเป็นอุซุชะเราจะใช้น้ำ2อุณหภูมิ
วิธีของนะคะ
ก็จะใช้น้ำแร่ที่อุณหภูมิห้องก่อน
นะคะ
20 ml นะคะ วนแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการเบนน้ำกับมัทฉะนะคะ ให้เข้ากันมากที่สุด หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำร้อนที่อุณหภูมิ
ค่ะ
70-80 องศาค่ะ 30 ml แล้วมาถึงขั้นตอนการตีกันแล้วค่ะ อันนี้ก็จะตีเป็นตัว W นะคะ ในเวลา 60 วินาที จะใช้สูตร
ค่ะ
30 20 10 นะคะ ส่วนใครที่กลัวขมมากนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้สูตร 30 วิอย่างเดียวพอมัทฉะเราอยู่ที่วินาทีที่
พอเลยค่ะ
30 40 แล้วนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวไมโครโฟมแบบนี้เลยค่ะ พอ 60 วิปุ๊บ แล้วก็จะเก็บชาเซนนะคะ step สุดท้ายค่ะ เราก็จะยกชวานะคะ ขึ้นมาแล้วก็จะเอียงวนเบาๆแบบนี้ เพื่อจะเช็คว่าผงมัทฉะไม่มีการตกตะกอนอยู่ก้นถ้วยมัทฉะที่เราตีเสร็จแล้วนะคะ
และค่ะ
ก็จะหน้าตาเป็นไมโครโฟมแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้น้ำแข็งก้อนเล็กนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอป้ายยาถาดทำน้ำแข็งของฮาโกะนะคะ อันนี้มา confirm อีกหนึ่งเสียงว่าไม่มีกลิ่นตู้เย็นติดเลยค่ะ วิธีจำง่ายๆของการชงอุซุชะนะคะ ก็คือทั้งหมด 150 ml ประกอบไปด้วยน้ำแร่ 100 ml แล้วก็อีก 50 ml นะคะ จะเป็นส่วนของมัทฉะค่ะ แล้วเราก็จะเทรวมมัทฉะลงไปในน้ำแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็น part รีวิวน้องชิคิบุนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าจุดเด่นของบ้านนี้นะคะ เขาจะเด่นในเรื่องความ umami ชัดและ